ครับ ตรงนี้เรามาถึงบริเวณทางพักนะครับ จุดที่ว่า น้ำจากด้านบนของ การโครงการ ในพระราชดำริน้ำซับภูเขาของตำบลดินจี่ครับ ที่ไหลลงมาจากยอดภูเขาที่เราเห็นอยู่ริบๆนู่นนะครับ ก็จะไหลลงมานี้ระยะทางจากตรง ตาน้ำจนถึงตัวนี้ก็จะประมาณ 5-6 กิโลเมตรนะครับ ก็จะเป็นจุดพักน้ำถังขนาดใหญ่ 100,000 ลิตร จากตรงนี้ก็จะ อยู่ที่ระดับน้ำทะเลประมาณ 200 นะครับ200 เมตรจากระดับน้ำทะเล ก็ ถัดลงไปก็จะเป็นทุ่งนาแล้วก็เป็นหมู่บ้านดินจี่ทั้ง 5 หมู่บ้านนะครับ หมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 6 หมู่ 9 และหมู่ 11 ที่เห็นภูลูกเล็กๆนั้นคือภูน้อยนะครับ ที่แหล่งขุดค้นไดโนเสาร์ ครับผม ตรงนี้เดี๋ยวเราจะลงไป ตอนนี้ผมอยู่บนถังนะครับ เราจะลงไปข้างล่างเพื่อ ถ่ายขึ้นมาให้ดูว่า ตอนนี้ ทางนี้มันใหญ่ขนาดไหน นี่เรากำลังตามรอยน้ำซับ ทำไมน้ำบ้านดินจี่ตำบลดินจี่เขาถึง มีน้ำกินได้ตลอดทั้งปี โดยที่ไม่เดือดร้อนนะครับ